โอมอนิจจา นางนกแขกเต้า เจ้าบินมาแล้ว เข้าไปในใจคน คนทักทุกคน เจ้าจงนำจิต วิญญาณของข้า เข้าไปครอง จิตใจของ นะโม วิญญาณัง จิตวิญญาณของ จงเกิดราคะ ตัณหาในตัวข้า มานิมามา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ มานิเมมา มารักข้า มาเสพสุมกับข้า เมื่อไม่ได้รักข้า เสพสุขกับข้า อยู่มิได้ ร้องไห้มาหาข้า โอมสิทธิครูสวาโหม สาธุประสิทธิเม